เพราะถามว่าคุณหายใจไม่ออกไม่เกิดปัญหา มีหลายคนนะครับต้องการให้ลูกเนี่ยโตสูงใหญ่เพราะว่าทำไมนมถ้ากินแล้วโต
อืม ใช่ครับ
เพราะว่าในนมเนี่ยมันมี growth hormone growth hormone ที่ทำให้โต สัตว์เนี่ยนะครับเวลามันคลอดลูกมันออกมาจากท้องแม่เนี่ยนะมันจะต้องวิ่งหนีศัตรูได้นะ นั้นมันจะมี growth hormone ที่ทำให้มันเนี่ย วิ่งได้ให้กำลังให้มันจะพัฒนาตัวก่อน
ครับ
แต่มนุษย์เราเนี่ยมันพัฒนาสมองก่อน เพราะนั้นนมของสัตว์กับนมคนมันจะผิดกัน
ครับ
ใช่ไหมเมื่อเราไปกินนมสัตว์เนี่ยเราก็ทำให้โตแต่สมองไม่ได้พัฒนานะครับ
อืม
คุณจะเห็นว่าปัจจุบันนี้นะเอาง่ายๆผู้หญิงเนี่ยนะเด็กๆผู้หญิงนี่นะจะโตเร็วกว่าโบราณนะหน้าอกนี่ขึ้นทั้งหมดเลย อายุ10 กว่าเนี่ยหน้าอกหน้าใหญ่มันเยอะเยอะแล้วเขาเรียกว่า
ครับ มันเร็ว
เจริญพันธุ์ดีอะง่ายๆเพราะว่านมนี่ไงทำให้เราขึ้นมาอย่างนี้ส่วนใหญ่
เร็วผิดปกติ ครับ
นะเด็กปัจจุบันนี่นะ
อืม ครับก็คือ
ถ้ากินนมเยอะจริงๆแต่ถามว่าตอนนี้ถามว่าลูกเป็นภูมิแพ้เนี่ยนะให้เขาน้อยๆหน่อยหาธัญพืชหาอะไรขึ้นมานะครับแต่ถ้าหากว่าเขายังไม่เป็นมากนะพ่อก็พอกินได้แต่อาหารอย่างอื่นมาเสริมบ้างนะครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ควรทานระหว่างมื้อถูกไหมครับเพราะมันจะไปไม่ย่อย
โอ้โหถ้าหากว่าคุณกินข้าวเสร็จเล็กทานนมก็ไปแกะกล่องหนึ่งนะเรียบร้อยเลยครับป่วยแน่ๆเด็กคนนั้นเป็นภูมิแพ้แน่ๆเลยแน่นอนเลยครับปัจจุบันนี้นะครับเราแจกนมกันฟรีเลยนะครับเด็กเป็นภูมิแพ้กันหมดเลย
ครับ อื
จริงๆนะครับเราเจอมากมายเลยนะครับ
ม ครับ
เพราะพฤติกรรมที่บ้านผมก็คือคุณแม่ก็จะให้ลูกดื่มนม
แล้วเมื่อ
หลังจากทานข้าว
ครับเมื่อป่วยแล้วเราก็ไปหาหมอ พ่นยาฉีดยา นะครับมีอยู่คนหนึ่งนะผมมีเด็กที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยนะมีเด็กคนหนึ่งจากอยุธยา ก็เขาก็รักษาจนหมดเลยนะภูมิแพ้เนี่ยนะครับเจ้าอยุธยาหมอรักษากันหมดแล้วจนมาหาหมอใหญ่ที่กรุงเทพแล้ว
ไม่หาย
ไม่หายภูมิแพ้รักษาไม่หายต้องฉีดยา150 เข็ม เด็กนิดเดียวนะครับต้องฉีดยา150 เข็มเขาฉีดได้สักไม่ถึง50 เข็มเขาก็บอกว่ามันไม่ไหวแล้วเพราะว่าวันศุกร์ทีเนี่ยต้อง พ่อต้องพามากรุงเทพมาฉีดยาเข็มหนึ่งแล้วก็เล่นกับใครไม่ได้แล้วครับแขนมันห้อยแล้วอ่ะ
ครับ
ห้อยแล้วนะครับเล่นไม่ได้แล้วมันปวดมากเลย
อืม
วันหนึ่งป้าเขาพามาหาผมป้าเขามาก็ติดมา ผมทำให้ทำอะไรรักษาเขาด้วยวิธีการไหน แค่น้ำเย็นน้ำอัดลมนมขนาดนี้นะ ภูมิแพ้เด็กคนนี้ไปเมืองจีนไปเที่ยวเมืองหนาวๆได้เลย
ครับ
ก็พ่อแม่เป็นนักการเมืองใหญ่
อืม
ก็อยู่กับ คนดูแลพ่อแม่มีเวลาดูลูก
ครับ
ก็กินน้ำอัดลมแทนน้ำ
อืมกินนม
ใช่
เยอะ
กินแต่นมกินแต่น้ำอัดลมครับ
ๆครับ
เราแก้เขาแค่นี้เราบอกว่าขอ3 อย่างนะสั่งแค่นี้ก็ทำได้ไหมตอนนี้เขาอยากเขาไม่ไหวแล้วเขาบอกว่าทำได้ทำได้นั่นแหละครับเขาหายได้
อืม ครับ โอเค
คุณหมอคะถ้าเกิดสมมุติว่าป่วยอยู่ทานอาหารไม่ได้แล้วทานนมแทนอย่างนี้ไม่ทราบว่าจะมีผลอะไรไหมคะ
ก็หนักสิครับป่วยหนักเลยครับนะครับ มีอยู่มีนะมีคนป่วยนะครับเวลาวันนั้นลูกชายผมเนี่ยเขาก็พอจะรู้เรื่องของธรรมชาติบ้างไปเยี่ยมญาติป่วยไม่ใช่คนนี้คนโตนะครับคนโตเขาไปเยี่ยมญาติป่วยที่เขาเป็นโรคหวัดหายใจไม่ออก
ครับ
แต่คนที่ไปเยี่ยมเขาเอาอะไรมาเอามาเยี่ยมแล้วไหมครับนม กับนมไอเขาเรียกว่านม
แบเหรอคะ
เขาเรียก นะไม่ใช่นมกับน้ำเต้าหู้
ครับ
แล้วก็น้ำลูกเดือย
อืม
แล้วหวัดเขาจะหายไหมครับจะออกจากโรงพยาบาลได้ไหมนะครับเนี่ย
อืม กินไปยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
เขาออกจากโรงพยาบาลไม่ได้เลยครับ7 วันยังออกไม่ได้เลยหวัดไม่หายนะ
ครับ
น้ำมูกไหลโกโก้ตลอดเวลาเลย
อืม
เพราะว่าเป็นหวัดนี่เขาเย็นใช่ไหมครับร่างกายเขาเย็นก็อยู่ในห้องแอร์ก็เย็นแล้วเอาจะกินนมกันไปอีกก็เย็นจะเยือกไปเอาน้ำลูกเดือยเย็นเยือกเลยนะครับน้ำลูกเดือยเนี่ยเอาน้ำเต้าหู้ก็เย็น
ครับ
กินอาหารอื่นไม่ได้
อืม
อย่างที่ว่าคุณเนี่ยก็กินนี้แทนอาหาร
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องออกโรงพยาบาลเลย
อืม
ตั้งนานเลย
ครับ
ครับคือเรื่องของเรื่องที่ไม่รู้เรื่องไงบางทีเราไปเยี่ยมเราก็ซื้อแต่นมไปอาหารเนี่ยนี่กินไปแต่ปัญหาว่าคนป่วยนี่จะป่วยหนักหรือเปล่าเราจะไปฆ่าคนป่วยหรือไปเยี่ยมคนป่วยกันแน่
ครับ ครับผมแล้วเราต้องทำยังไงฮะถ้ามีคนป่วยเป็นหวัดเราจะไป
ค่ะ
เป็นหวัดเนี่ยครับขิงเนี่ยครับง่ายๆบ้านเราเนี่ยนะครับเอาง่ายๆขอมีขิงหนึ่งอย่าง
เยี่ยมเขา ครับ ครับ
นะครับขิงเมื่อเราอากาศเมื่อเรารู้สึกหนาวเย็นนะน้ำมูกไหลหรือว่าเป็นหวัดขึ้นมาเอาน้ำขิงมาต้มกินนะครับเอาขิงมาต้มกินบ้างเอามาหั่นเป็นแว่นๆมาเคี้ยวกินบ้างอย่างเมี่ยงคำ
ครับ อืม
ขิงจะช่วยขับลมให้ความอบอุ่นกับร่างกายเราให้ปอดเราเย็นให้ปอดเราอบอุ่นขึ้นมา
ครับ
ก็จะไล่หวัดได้ เมื่อเราเป็นไข้ตัวร้อนนอนไม่หลับมันร้อนข้างในมากก็ฟ้าทะลายโจรนะครับสัก2
อืม
เม็ดดีไหม ก็ก่อนนอน2 เม็ดเนาะก็ดับพิษดับร้อนเราสงบหัวใจเราสงบตับเราให้เย็นลง
ครับ อืม
มันก็จะนอนหลับมันก็จะทำให้เราถ่ายออกดี
ครับ
แค่2 อย่างนะครับ
อืม
2 อย่างแค่นี้นะประจำบ้านไว้ นะครับ แค่นี้แหละครับที่มันเป็นปัญหาถ้าเด็กๆหน่อยก็เอา น้ำขมหน่อยอะไรก็ได้
เชิญ
ครับจะประจำหรือถามอ่ะ
คำถามอีกคำถาม <laughs> โอเคถามได้ครับ
พวกนี้ทานไปสะสมไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่คือสะสมหรือไม่สะสมครับ
ไม่คือไม่ใช่ว่าเรากินแต่ขิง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 ตลอดเวลาเนาะไม่ใช่กินแต่ฟ้าทะลายโจรตลอดเวลา มันเป็นยาเฉพาะกิจนะ
ครับ
เมื่อกิจเราสำเร็จแล้ว
ไม่ควรจะทานทุกวันถูกไหม
ใช่ครับ
เราก็พอบ้างสิครับเดี๋ยวก็จะร้อนแล้วโอ้โหเลยครับตอนนี้กินเข้าไปใหญ่ร้อนใหญ่ร้อนใหญ่แล้วไปกินฟ้าทะลายโจรเนี่ยเอาเย็นใหญ่เลยตอนนี้
ครับ อืมครับคือไม่ใช่ว่ากินอย่างหนึ่งแล้วกินตลอดไป
เย็นใหญ่ ไม่ใช่นะครับต้องดูนะร่างกายเราเนี่ยนะดูความเป็นหยินเป็นหยางดูอาการที่เป็นเกิดขึ้นมาไม่ใช่ว่าโอ้โหกินอะไรดีก็กินใหญ่เลยก็บอกฟ้าทะลายโจรดีโอ้กินดีนะลดความดัน
ใช่ไหมครับ ครับ อืม
โอ้กินใหญ่เลยบางคนกินเข้าไปแล้วมีคนหนึ่งอยู่ชลบุรีกินเข้าไปวันนั้น ต้องเลี้ยวรถเข้าโรงพยาบาลเพราะมันเย็นเลือดมันแข็งเลือดมันนั่นเลยวูบลงมาเลยต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเพราะกินแต่ฟ้าทะลายโจรทุกวันทุกวันทุกวันบอกมันทำไม่ได้กินสัก
อืม
7-8 วันเนี่ยฟ้าทะลายโจรเนี่ยกินสักอาทิตย์หนึ่งก็พอแล้วไม่กินเป็นเดือนเป็นปีไม่ได้
ครับ อืม ครับ
ครับผม
อย่างลูกชายผมก็จะมีเลือดกำเดาไหลเป็นบ่อย
อืม
กำเดาคืออะไรกำเดาก็คือความร้อนไง
ความร้อนข้างใน
กำเดาก็เรียกว่าถ้าหากว่าแพทย์แผนไทยนะเขาเรียกว่ากำเดานี่คือเรื่องของความร้อนข้างในมันร้อนปอดเราร้อน
ครับ
นะครับแล้วเราความร้อนขึ้นมาทำให้เยื่อในจมูกเราหรือเยื่อในปอดเราเนี่ยมันแตกได้
ครับ
ก็ทำให้เลือดไหลก็ต้องเอายอมเย็นมาโปะใช่ไหมโปะดับความร้อนหน่อยนะครับดับความร้อนหน่อยอาหารไม่ย่อยครับ กินนมตามที่ผมว่า ทานข้าวแล้วก็นมหนึ่งกล่องใช่ไหมครับ
อาหารไม่ย่อยแล้วทำให้เราร้อนขึ้นได้ยังไงฮะ
อ้าวมันร้อนนี่ครับเมื่ออาหารไม่ย่อยใช่ไหมครับก็ลองเหมือนเราหมักเหล้าหมักเบียร์ หมักน้ำชีวภาพใช่ไหมครับเมื่ออาหารไม่ย่อยเจอของหวานเข้าไปนะครับหมักระเบิดเลยนะครับ ฝาเนี่ยนะครับที่ปิดไว้เนี่ยนะที่หมักเนี่ยนะมันระเบิดตุ้มเลยนะครับ ถ้าใครเคยหมักน้ำชีวภาพหมักน้ำลูกยอต่างๆเนี่ยนะเอาอาหารหรือของสดเนี่ยนะครับแล้วน้ำตาลใส่ไปหน่อยจะทำปฏิกิริยากันนะครับนะดันฝาระเบิดขึ้นมาได้เลยเพราะนั้นทั้งร่างกายเราเป็นไงเราก็เกิดปัญหามากมายใช่ไหมปัจจุบันโรคที่เกิดขึ้นมาน้ำในหูไม่เท่ากัน
อืม
โรคเกิดกรดไหลย้อนใช่ไหมครับแล้วโรคอะไรกันที่มันเกิดขึ้นมานะเกิดขึ้นมา
ครับ
ในด้วย
ฮะ
ปากเป็นแผลอะไร
ใช่ทำให้ปากเป็นแผล เมื่อกี้ผมคุยกันปากเป็นแผลปากเป็นแผลเราทำยังไงนี่คือสัญญาณเตือนใช่ไหมที่บอกว่าปากเป็นแผล
ร้อนใน
มากมายเลยปัจจุบัน
ครับ
เมื่อไปหาหมอหมอก็ให้ยาแก้อักเสบ
ยาทา
ยาทา
ครับ
อะไรนะคานาล็อกหรืออะไรนะอะไรบอกเนาะ
แค่นั้นหรอก
ใช่ไหม
นะครับก็เขียวปีเลยนะครับเขาเรียกสีม่วงเลยนะปากสีม่วงเลยนะแต่ละคนแต่ละคน
ครับ อืม
ทำไมมันเป็ดทำไมมันเกิดอักเสบ นะครับมันเป็นเพราะอะไรเชื้อโรคหรือเปล่า เรากินอาหารเราอาหารดีๆนะแต่ทำไมปากอักเสบคออักเสบทำไมมันร้อนในบ่อยเคยสังเกตรู้จักวิธีการนี้ไหมนะครับเมื่อเราอักเสบเมื่อเราคอเจ็บเมื่อเราคอร้อนเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่จะดูก็คือกระเพาะอาหารไม่ย่อย
ครับ อืม
จำไว้เลยนะครับเมื่อท่านเจ็บปากเมื่อท่านปากเป็นแผลนะครับเมื่อท่านร้อนใน
ครับ อืม
กระเพาะอาหารท่านไม่ย่อยแล้วทำไมมันร้อนในเลยครับกระเพาะมันเกี่ยวอะไรกัน เมื่อกระเพาะตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เนาะกระเพาะเราเมื่อกระเพาะมันไม่ย่อย อาหารที่กินเข้าไปใช่ไหมไม่ย่อยใช่ไหมครับมันก็หมักสิครับ ที่ผมว่าเมื่อกี้นี้ถ้ากินของหวานไปด้วยนะหมักขึ้นเลยครับ
อืม เป็นแก๊สขึ้นมา
เผาหมดเลยครับเผาขึ้นถึงศีรษะเลยเลยศีรษะไปอีกทะลุไปเลย มันเผาหมดเลยครับเผาตั้งแต่หลอดอาหารขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ
หลอดอาหารหลอดคอเผาไทรอยด์ทันคุณนะครับเผากล่องเสียงคุณนะครับเผาคอเผาปากเผาลิ้นหมดเลยครับแล้วแก๊สเนี่ยก็ออกหูออกตาออกหูก็กลายเป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน
อืม
ออกขึ้นมาที่หลอดอาหารขึ้นมาคุณก็กลายเป็นกรดไหลย้อน
ครับ
ง่ายๆของกล้วยๆแต่เรากำลังถูกเล่นแร่แปรธาตุให้มันยาก
อืมครับมีอีกโรคหนึ่งที่ ครับ ครับ
น้ำในหูเข้าไม่เท่ากันก็บอกว่าหินมันกลิ้งอยู่ในหู
อืม
ใช่ไหมครับโรคเกิดกรดไหลย้อนก็บอกว่าขั้วกระเพาะมันหลวม ก็แก๊สเนี่ยนะมันอัดขนาดนั้นนะยางรถยนต์คุณแข็งแข็งใช่ไหมมันลมแข็งเนี่ยเพราะลมบางที
ครับ
มันอัดดันจนไอ้หัวสูบเนี่ยทะลุพังได้นะครับไอ้หูรูดจะ มาทานอะไรกับไอ้แก๊สที่อยู่ในท้องเรา
ครับ
คุณเห็นไหมครับว่าทำไมคนเราหลังโก่งลงโก่งลงโก่งลงนั่นเขาเป็นโรคกระเพาะนะ
อืม
อาหารไม่ย่อย
ครับ
ลมมันดันจนหลังโก่งนะครับ สังเกตดูดิครับคนหลังโก่งงององอนะครับลมดันจนหลังโก่งเลย
อืม ครับ
เนี่ยเราก็แก้หลังโก่งแล้วก็เอามาไล่ลมออกหลังก็ตรงแล้ว
อืม
เจอหลายคนเลยครับ